ก็ต้องกราบกราบก็ต้องกราบกราบกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพี่กับผม blackfrisk คนเดิมนะไม่ว่าจะเป็นเด็กจะเป็นผู้ใหญ่จะเป็นคนหรือจะเป็นควายคุณก็สามารถดูช่องผมได้นะครับสวัสดีผมจะมาเล่นวันนี้จะมาเล่นเกม Roblox นะกับในแบบ Survival Disaster นะจริงๆแบบนี้เป็น map เก่าแล้วนะก็คือแบบเอาชีวิตรอดจากภัยพิบัติทั้งหลายแหล่นั่นเองนะก่อนที่ไปเริ่มคลิปนี้กันก็อย่าลืมจะกดไลค์กดแชร์กดติดตามตามสบายจ้ะ แล้วดูรอบนี้จะได้อะไร มันจะโดนอะไรผมบอกเลยว่าผมเป็น professional ด้านการเขาเรียกว่าอะไรนะด้านการเอาชีวิตรอดมากเลยนะผมไม่อยากจะโม้เลยนะแต่ผมก็โม้ไปแล้วนะ แล้วรถที่มันขับไงเนี่ย ฮะขับไง ทำไมมันไม่ขับอ่ะมันขับได้ไหมเนี่ยมันไม่น่าจะขับได้นะเพราะฉะนั้นผมว่าผมลองขึ้นนี่ดีกว่าอันนี้ขับได้ไหม เอาอันนี้ก็ขับไม่ได้นะ เอ๊ะหรือมันขับได้แต่ผมขับไม่เป็นหรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะระหว่างที่รอว่าภัยพิบัติอันแรกจะเป็นอะไรผมลองนั่งนี่สิ ทอร์นาโดโอ้ Jesus โทนาโดโทนาโดโทนาโดคืออะไรโทนาโดโอเคผมจะหลบ โอเคผมจะหลบ โอเคทอร์นาโดไปทางนู้นนะทอร์นาโด นะ อย่านะอย่าเรียกว่าโอเคมันไปทางนู้นนะมันไปทางนู้นอย่าบังสิเฮ้ย โอเคไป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 ทางนู้นไปทางนู้นไปไปไปดูซิว่าวันนี้จะรอด <laughs> ดูซิว่าวันนี้ผมจะรอดสักกี่อันผมอยากจะบอกว่าผมเป็น professional ด้านการหลบหลีกภัยอย่างมาก พายุก็ยังไปตรงนู้นนะไม่รู้ว่ามันจะวนมาแต่ผมว่ามันต้องวนมาแน่เลยเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะรู้สึกแปลกๆแล้วทำไมพายุมันวนมาทางนี้ <laughs> ลาก่อนนะทุกคน <laughs> เอาโอ้ยฟิวโอ้โอ้โอ้ยผมดีใจมากที่ผมเดินหลบมานะไม่ฉะนั้นผมว่าผมน่าจะได้จองโรงจองวัดเรียบร้อยแล้วเฮ้ยรอดเก่งอะเนาะรอดบอกแล้วว่ามือโปรมือโปรนี่ไม่ได้โม้ขึ้นมา มือโปรของจริงเนี่ยเห็นไหมบางคนเขามีเขาเรียกว่าอุปกรณ์ช่วยเหลือนะฮะแต่ผมไม่มีหอยอะไรเลยนะเพราะว่าผมไม่ได้เติม Robux นะฮะ ไม่มีตังค์ไม่มี Robux นะจ๊ะเล่นสายฟรีก็จะลำบากหน่อย โอเคน่าจะ easy นะเพราะว่า ผมเดินห่างอยู่นะ โอเครอดโอ้ย ตาแรกก็ยังชิวๆอยู่นะ เดี๋ยวมาดูตาต่อไปว่าผมจะชิวอยู่หรือเปล่า <laughs> ตอนนี้ยังแค่เริ่มอันแรกนะอันแรกก็ยังง่ายๆอยู่ มารอดูว่าอันไหนจะทำผมตายนะถ้าผมตายก็ ก็ตายแหละจะไปคิดอะไรมากก็ตายเนาะ map ต่อไปเป็น map กระสวยอวกาศนะฮะ ผมจะไม่ขึ้นกระสวยนะเพราะว่าถ้าใครที่รู้ว่าถ้าเราขึ้นกระสวยเนี่ยใครที่คุณผู้ชมคนไหนที่รู้ๆกันนะว่าถ้าขึ้นกระสวยปุ๊บมันก็จะยิงออกไปเลยนะพอยิงออกไปเป็นยังไงฮะก็ตายสิถามมาได้ก็ตายสิ ดูผมเป็นมือโปรมือโปรเองผมจะยืนอยู่ประมาณตรงนี้นะรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราจะมารอดูกัน ถ้าเป็นสึนามิก็ขึ้นสูงๆหน่อยถ้าเป็นฟ้าผ่าก็เดินลงข้างล่าง อ๋อ เอาบ๊ายบาย เนี่ยสำหรับคนที่อยากไปต่างโลกนะ ก็สามารถขึ้นไปได้นะ แล้วถามว่าขึ้นไปไหนฮะ ก็ขึ้นไปน้ำไงฮะน่าหายไปแล้วนะ เรียบร้อย <laughs> คือหายไปตั้งแต่ยังไม่มีภัยพิบัติมาเลย อุ๊ยอุ๊ย โอเค รอบนี้เป็นฝนพิษนะ ผมคิดว่าเราน่าจะอยู่ข้างล่างนะ เพราะว่าถ้าเราอยู่ข้างบนเนี่ย ฝนพิษมันจะเขาเรียกว่ามันจะกรัดโอ้โห กรัดกันเลยทีเดียว มันจะกัดก่อนพื้นที่นะ ทำให้พื้นที่เนี่ยมันเริ่มหลุดร่อลงมา และแน่นอนว่าถ้าอยู่กลางฝนเนี่ย ก็น่าจะเสียเลือดจนตายนะ ตรงนี้เริ่มเขียวๆแล้ว ผมลงมาข้างล่างดีกว่า <laughs> ตรงนี้เริ่มเขียวๆแล้ว คือมันไม่มีเวลาบอกนะว่าจะจบรอบเมื่อไหร่ โอเค ก็ประมาณนี้นะ คนอยู่ข้างนอกก็โอ้ bye bye เอาคุณผู้หญิงที่อยู่ข้างนอกก็โอ้ เตรียมตัว bye bye ได้เลยนะฮะ ถ้าโดนฝนอีก 2-3 เม็ดก็น่าจะไปแล้ว ตอนนี้เลือดผมก็ยังอยู่เยอะอยู่นะ เยอะอยู่ เยอะอยู่ ไปหลบตรงนี้เขาหลบใต้บันไดกัน คุณผู้หญิงข้างนอกโอเค คุณผู้หญิงข้างนอกเรียบร้อยไปแล้ว แล้วก็มี <laughs> คุณผู้หญิงที่เขายืนอยู่บนนี้ด้วยนะ โอ้ยเดี๋ยวผมซูมออกไปก่อน เนี่ยแบบเขาอยู่กันบนนี้นะเขาอยู่กันชั้น3นะ มีชั้น3กับชั้น1แล้วก็มีตรงนี้อีกคนนึงนะ กอฟซ่าซีโร่คนไทยใจดีอยู่ตรงนู้น อยู่คนเดียวโซโล่ซะเลย โอเค ตอนนี้เริ่มเขียวมาแล้วนะ แล้วนี่อะไร <laughs> เหลือครึ่งตัว โอ้โห เหลือครึ่งตัว เบคอนเลย เบคอนโล้น เบคอนโล้นเหลือครึ่งตัว โอเค ก็ยังง่ายอยู่นะ ก็ยังไม่มีอะไรมากนะผมว่า จริง ใช่ไหม โอ้โห ง่ายมาก คนรอดอย่างเยอะนะฮะ รอบนี้ ก็ยังไม่ได้ยากอะไรเท่าไหร่นะ เดี๋ยวมาดูรอบต่อไปว่าจะเป็นจังไหนนะ สำหรับ pro player ของผมแล้ว ผมคิดว่ามันค่อนข้างจะง่ายเลยทีเดียวนะฮะ เพราะภัยพิบัติแบบนี้นะ มันยังกระจอกอยู่นะ เดี๋ยวมาดู เป็นยังไงต่อ มันจะกระจอกไหม อันต่อไปเนี่ย อยากรู้จริงๆ ซูม map ออกมาเป็น Sky Tower ตึกสูง ทุกคนอยู่กันพร้อมนะฮะ ยกเว้นไอ้คนนี้ อยู่ไม่ครบ 32 เลย หัวก็โล้น ขาก็ไม่มี <laughs> โอเค เราจะอยู่ตรงนี้ก่อนนะฮะ คือผมยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ เราจะต้องรอ มีคนขึ้นไปชั้นบนด้วยนะ ชั้นบนนี่คือสูงมากนะ บนนู้นเลยนี่ ตอนนี้ยังไม่มีฟ้า ไม่มีฝน ไม่มีอะไรที่ดูน่ากลัวเท่าไหร่นะตอนนี้ ยังไม่มีอะไร special เท่าไหร่ ตอนนี้เงียบมาก แชท ตอนนี้เงียบมาก เริ่มกลัวแล้วเนี่ย จะมีอะไรหรือเปล่า ฮัลโหล มาหรือยัง ฮัลโหล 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 โอ้ เมทีโอ ผมออกละ ผมกลัวว่ามันจะตกใส่หัวผม เพราะฉะนั้นผมจะอยู่ไกลๆ ผมจำได้ว่าไออุกกาบาตเนี่ยมันทะลุสิ่งของได้นะทะลุแล้วก็โดนหัวก็ตายเลยนะผมก็เลยคิดว่าเรามาอยู่ที่โล่งแจ้งน่าจะดีกว่า นะเว้นแต่ว่าผมจะโดนไอ้พวก กระจกพวกนี้กระเด็นตกชนกระเด็นตกออกนอกแบบตายนะอ้าวเรียบร้อยแล้วคนไทยใจดีครูผู้หญิงก็ตัวระเบิดไปเรียบร้อยตอนนี้ คนที่อยู่ข้างบนก็เริ่มลงมา <laughs> เอาเริ่มไม่ไหวแล้ว เอาเฮ้ยคนไทยใจดีไม่ตาย กระเป๋าหายแขนขาดโหนายรอดได้ไงเนี่ยโอ้โหนายเจ๋งเหลือเกิน คนไทยใจดียังไหวอยู่ ผมยืนริมๆเนี่ย คิดว่าเหลี่ยมนี้จะรอดไหมฮะ คุณผู้ชมว่าไง อุ้ยผมคิดว่าเหลี่ยมนี้มันไม่น่าจะไหว <laughs> โอ้โหแตกตัวแตก แต่ผมว่าความเป็น professional ผมน่าจะบอกได้ว่าตรงนี้นี่น่าจะรอดอยู่นะฮะใช่ฮะมันจะรอดแน่ๆฮะถ้าไอ้นี่มันไม่ตกใส่หัวผมโอเคยังรอดอยู่โอ้โหมีคนแตกไปแล้วอีกหนึ่งคนเอ้าเดี๋ยวคนที่ยืนตรงนี้ 2-3 คนหายไปไหนหมดเอาหายหมดเลยโอ้ย tower ตกลงมา เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะโอ้เด้งไปแล้ว โอ้อย่าเด้งเยอะ อย่าเด้งเยอะ ผมกลัวที่สุดเลยก็คือไอ้ตึกเนี่ยมันจะกระเด็นโอ้ยเนี่ยแม่งเด้งอีกแล้วโอเครอด เฮ้ย แม่ professional ด้านการหลบนะฮะ โอ้ยระดับนี้ละ รอดนะ3อย่างนี่คือผมเอา3อย่างนี่คือผมรอดหมดเลยนะผมอยากจะบอกว่ามันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะ เห็นไหม ถึงคนรอดจะน้อยก็เถอะเรามาดู map ต่อไปนะว่าจะเป็น map อะไร เป็นปั๊มน้ำมันนะคือผมก็ไม่เข้าใจว่าปั๊มน้ำมันกลางน้ำนี่เป็นอะไรที่แจ๋วมากนะ ปั๊มน้ำมันกลางน้ำนี่ผมจะไปขับรถ น้อย รถเนี่ยรถขับละไปละ แงนกันแงนนี่ผมได้รถละ ผมว่ารอดแน่นอน ความเป็น professional ผมบอกว่าต้องขับรถนะตานี้ professional แล้วรถนี่อย่าง drift เลย รถ Initial D นี่ drift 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 นี่ drift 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 มันใช่เวลามา drift ไหมเนี่ยนี่ชน <laughs> ชนเลยคุณผู้หญิงนี่โอ้อะไรเนี่ย อ๋อคุณผู้หญิงอ๋อมานั่งด้วยทำไมเนี่ย อ๋อ ดูกันว่ารอบนี้จะเกิดอะไรขึ้นเมฆฝนก็ไม่มีนะฮะ Earthquake โอเคแผ่นดินไหวนะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเขาเรียกว่าอะไรอยู่ห่างๆ นะฮะสิ่งสูง สิ่งสูงสูงสิ่งสูงคืออะไร อย่า รถของฉัน ไม่นะรถของฉันอย่าติดคือ ออกไปติดเนี่ยรถติดแล้วเนี่ยอ๋อแล้วคุณผู้หญิงอ๋อตีลังกาเลยคุณผู้หญิงครับคุณผู้หญิงใจเย็นๆก่อนนะฮะ เอ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยไอ้หนุ่ม มานั่งด้วยเลยกระทบไหล่ กระทบไหล่โอ้ย โอ้ยเดี๋ยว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 มันจะเด้งไปทางไหนเนี่ยโอเคผมว่าผมจะไปอยู่ตรงกลางนะเพื่อความปลอดภัยแล้วรถกูแหกหมดแล้ว รถไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มแน่ใจนะว่าจะอยู่กับเราเนี่ย ไอ้หนุ่มรถล้อหายแล้วไอ้หนุ่มเหลือ2ล้อ หนุ่มเอ้ย หนุ่มอ๋ออ๋อผมว่าผมลุกดีกว่ารถนี่แหกหมดละโอ้ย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  โอ้ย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  ผมโดนอะไรวะเนี่ย อุ้ยเอาเธอ ความเป็น professional ผมหายหมดแล้ว <laughs> เอาแล้วคือมาตายเลยเนี่ยคือผมไม่เข้าใจว่าผมโดนอะไรตายเมื่อกี้ผมโดน น่าจะเป็นพวกของที่บ้านของที่บ้านคืออะไรพวกบล็อกอะไรพวกนี้กระแทกตายได้เลยมาโดนกระแทก 2-3 ทีก็เป็นลมแล้วโธ่ ความเป็น professional หายหมดเลยกำลังโม้ ไม่ได้โม้ละ ไม่ไหวละ โอเคนะต่อไปก็จะเป็นการเอาชีวิตรอดครั้งสุดท้ายแล้วมาดูว่าต่อไปจะเป็นแบบอะไรจะเป็นภัยพิบัติอะไรนะอันสุดท้ายละนะสำหรับคลิปนี้ จะพอละรู้สึกเมื่อยละ map ต่อไปนะ Surf Central หรือว่าชายหาดนะเป็นชายหาดที่อยู่กลางเกาะโอ้โหเมฆมาละผมเดาว่าต้องเป็นฝนหรือไม่ก็ พวกสึนามิแน่ๆเลยเพราะฉะนั้นผมจะขึ้นมาบนนี้นะฮะ โอเค ต้องมารอดูกันนะว่าจะเกิดอะไรขึ้น รู้สึกว่าจะเป็นพายุทรายใช่ไหมผมว่าพายุทรายแน่เลย อย่างเงี้ย ผมได้คำนวณไว้หมดแล้วตรงนี้ต้องเป็นพายุทรายอย่างแน่นอนใช่ไงใช่ด้วย ใช่จริงด้วยโอเคเราก็จะอยู่ในบ้านนะเพื่อที่ว่าพายุทรายจะได้ไม่ มากระแทกหน้านะ โอเคตอนนี้ผมมองหอยหลอดอะไรไม่เห็นเลยนะฮะ professional อย่างผมต้องมาอยู่บนนี้นะ บอกได้เลยว่ารอด เห็นไหม Sandstorm Dodge Flying Object นะฮะหลบสิ่งของที่บินได้นะ ผมเพราะฉะนั้นผมเปลี่ยนใจนะผมอยู่ข้างล่างดีกว่า โอเค เอ้ยเอาบ้านเป็นรู <laughs> เอาบ้านเป็นรู คือโอ้ยมันข้างนอกมันก็มีทรายคอยพุ่งชนนะ ผมคิดว่าอยู่ในนี้น่าจะ ค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะในระดับหนึ่ง ปลอดภัยแหละโอ้ข้างล่างนี่ปลิวหมดละ โอ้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 บ้านเริ่มพังโอ้โอ้โอ้ทรายพุ่ง โอ้ลอยลอย ผมกลัวที่สุดก็คือไอ้แผ่นหน้าผมเนี่ยมันจะมาตบหน้าผมปลิวลง เหวอะสิ ลงน้ำมันไปลงเหวอะไรล่ะ นั่นโอ้โหเอาหลังคาหายไปละ หลบไอ้คุณผู้หญิงทั้งหลายคุณผู้ชายแล้วก็นูบมาหลบตรงนี้ โอเคเหลือไอ้ตรงนี้ก้านเดียวแล้วนะโอ้ โอเคหลบข้างล่างหลบข้างล่าง โอ้โหแล้วไม่เหลืออะไรแล้วตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้วคุณผู้ชมมันลอยหมดแล้วมันลอยมากมันลอยโอ้ ความ professional ผมหายไปอีกแล้ว <laughs> โอเคนะงั้นเป็นว่าสำหรับวันนี้ผม blackfrisk ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยสำหรับใครที่อยากเล่นแบบนี้จริงๆ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะเอาเป็นว่าทุกผู้ชมอยากเล่นก็สามารถกดเข้าไปเล่นกันได้นะ ตอนนี้ผมไปแล้วจ้ะ บายเจอกันชาติหน้าเด้อคลิปหน้าจะเป็นอะไร คลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามโอ้ยบางหน้าอีกแล้วเจอกัน บาย